สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้อยู่กับคลิก คลิก <coughs> ร้อยสิบ ไอ นะครับเนี่ย ก็จะเป็น เวอร์ชันสี่นะครับ พอจะรู้ได้ไงว่าว่าเป็นเวอร์ชันสี่ก็มาดูที่ เรือนเร่งตรงนี้นะเห็นไหมเรือนเร่งตัวนี้จะเป็น ปลั๊กเล็กนะครับสองปลั๊กก็จะมีอันนี้ข้างบนก็จะเป็นเหมือนคลิก หนึ่งสองห้านะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นวาล์ว solenoid ครอบคลุม รอบเดินเบาครับเวลาเครื่องเย็นครับมันก็จะชดเชยรอบรอบสูงขึ้นครับทำให้เครื่องเย็นนะครับติดง่ายครับถ้าเครื่องร้อนมันก็จะหยุดทำงานรอบเดินเบาก็ จะกลับมาปกตินะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสกรูจูนรอบนะครับตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมสกรูจูนรอบอากาศแล้วก็ วันนี้ก็จะมาเช็คนะครับ ที พี sensor นะครับ ว่ามันปกติหรือเปล่าครับ ก็จะใช้นะครับใช้ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ นะครับตัวนี้ เช็คนะครับ ตำแหน่งปลั๊กแดงนะครับอยู่ตรงท้ายรถนะครับเห็นไหมอยู่ตรงนี้เลยนะครับของคลิก ร้อยสิบ ไอ นะครับ ผมจะเช็ค ที พี sensor ก่อนครับว่า ที พี sensor ตัวนี้ปกติไหมนะครับก็มันจะใช้สายนะครับ อ่าเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิดกุญแจนะครับเพื่อนๆ เปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นด็อกเตอร์ของเฉพาะ Honda นะครับเพื่อนๆ เปิดกุญแจมาแล้วก็มาดูตรงนี้ ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเป็นช้อยที่เจ็ดนะครับ เป็นคลิกหนึ่งสองห้านะครับ <coughs> ถ้าเป็นด็อกเตอร์เฉพาะ Honda นะครับให้เลื่อนลงมาคลิกหนึ่งสองห้านะครับเวลาใช้ ตรวจสอบของ คลิกร้อยสิบ ไอ นะครับเวอร์ชันสี่ครับให้มาของคลิกหนึ่งสองห้านะครับเพราะว่ามันจะอ่านได้นะครับ ถ้าเข้าโหมดของมันโดยตรงมันอ่านไม่ได้นะตัวนี้เนี่ยถ้าเข้าเป็น auto ร้อยสิบเนี่ย เอส สี่ ถึง เอส ห้า เนี่ยมันดูไม่ได้นะ ก็ต้องมาของคลิกหนึ่งสองห้านะครับเนี่ย มันถึงจะดูได้เนี่ยก็ดู <coughs> ดูวิวพารามิเตอร์เข้าไปเลยนะครับตัวนี้ เห็นไหมตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องมาแล้วมันเจ็ดสิบสามองศานะครับ ก็ผมจะเช็ค ที พี sensor ตรงนี้ตรง ที พี sensor ตรงนี้ตอนนี้ผมจะไม่สตาร์ทรถนะเพราะว่าผมจะเช็ค ที พี sensor ว่ามันปกติหรือเปล่า ที พี sensor นะครับก็คือ TPS อ่าเซนเซอร์เรือนเร่งครับ มันคล้ายๆ volume นะครับเพื่อนๆเวลา เราบิดคันเร่งเงี้ยตัวเลขมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงคำว่า ที พี เนี่ยตัวเลขมันจะขึ้นไปเรื่อยก็เหมือน volume อ่าวิทยุอะเราเปิดสุดอ่าเลขก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราหมุนลงบิดสุดเลขมันก็จะศูนย์นะครับ ถ้าถ้าบิดถ้าปิดสุดแล้วมันคือศูนย์องศาครับถ้าหากว่า ถ้าหากว่า อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้บิดคันเร่งมันขึ้นตัวเลขครับแสดงว่า อ่าเซนเซอร์เรือนเร่งมีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆต้องศูนย์องศาครับ อ่าแล้ว ในเวลาที่เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนนะครับเซนเซอร์เรือนลิ้นเร่งครับถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนสดเปลี่ยนสดๆแล้วก็ไม่มีตัวด็อกเตอร์นะครับ หรือว่าเครื่องมือพิเศษครับ มันอาจจะมีการขยับซ้ายขวาได้ครับ บางทีนะครับ องศาตัวนี้มันเพี้ยนนะครับ อาจจะขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ด็อกเตอร์ ในการตรวจเช็คนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีด็อกเตอร์นะ เราก็อาศัยมัลติมิเตอร์นะครับ วัดโวลต์นะครับ ใช้ อ่าเข็มนะครับ แทงไปเลยนะครับคีบมิเตอร์นะครับ แทงไปที่สายไฟครับว่าวัดโวลต์ วัดโวลต์ที่สามขั้วตอนนั้นน่ะมันจะมีสามเส้นนะครับ เส้นไฟมาแช่รอ ไฟออกแล้วก็กาวครับ แล้วก็ จิ้มไปที่กาวแล้วก็ไฟที่ขาออกนะครับ แล้วก็บิดคันเร่งนะครับว่าไฟอ่ะ ในขณะที่ไม่ได้บิดคันเร่งอ่ะต้องอ่ามีค่าที่น้อยที่สุดนะครับ หรือว่าต่ำสุดนะครับ ก็นี่ผมจะบิดคันเร่งดูนะ อ่าผมเริ่มบิดคันเร่งแล้วนะ อ่าผมบิดคันเร่งเนี่ยเลขต้องขึ้นนะเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้ผมจะบิดสุดแล้วนะครับ บิดสุดจะตันที่เจ็ดสิบห้าจุดห้าครับเห็นไหมถ้าผมปล่อยสุดนะ มันก็ต้องศูนย์นะเห็นไหม ถ้าสมมติว่าผมบิดไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้กรณีนะ กรณีที่ผมบิดสุดไปแล้วนะครับ อันนี้สมมติว่าผมบิดสุดแล้วมันขึ้นสามสิบแปด สามสิบเก้าเงี้ยมันไม่สุดสักทีนะ แสดงว่าเซนเซอร์มีปัญหานะครับเดินเร่งมีปัญหาก็คือเหมือน volume วิทยุมีปัญหาครับเพื่อนๆก็สังเกตนะครับ volume วิทยุของเราอะเราบิดเสียงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยบางทีตรงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียงมันหายอ่าเราต้องขยับไปประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงถึงจะกลับมาแล้วก็ดังครับเพราะว่าอ่ามันจะเสียตรงย่านใดย่านหนึ่งย่านหนึ่งครับเราไม่รู้แล้วว่ามันจะเสียตรงย่านไหนบางทีก็จะไปเสียตรงย่านปลายๆ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ทำให้อ่ารอบสะดุดนะครับ ถ้าเสียตรงย่านไหนมันก็จะสะดุดรอบนั้นนะครับสมมติว่าถ้าไปเสียประมาณย่านสักประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอ่าวอดรอบต้นๆรอบกลางๆนี่คือวอดแน่นอนครับแต่ถ้าอยู่ดีๆบิดคันเร่งกระแทกไปอย่างเงี้ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยรอบรถมาสูงเลยก็แสดงว่าเนี่ยมัน อ่าเซนเซอร์ส่วนหนึ่งนะครับมีผิดปกติแล้วนะครับที่ของ ที พี Sensor นะครับเพื่อนๆเอาครับเนี่ยก็ ผมมาเช็คแค่ ที พี Sensor อย่างเดียวครับตัวนี้เห็นไหม ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องนะครับเมื่อกี้ผมสตาร์ทรถทิ้งไว้มันก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเครื่องมันจะเริ่มเย็นไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอปิดกุญแจก่อนนะก็เก็บปิดกุญแจไปแล้วครับเดี๋ยวไปเช็คที่เดี๋ยวไปดูที่เรือนลิ้นเร่งกันผมจะมีอะไรจะพูดอีกนิดหน่อย ที่ลิ้นเร่งตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเซ็นเซอร์ตรงเนี้ย มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับเนี่ยผมก็จำสีไม่ได้แล้วครับก็ ถ้าอยากรู้ครับก็คอมเมนต์ได้ครับผมก็อาจจะเป็นคลิปถัดไปครับ ผมจำสียังไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ ที พี Sensor ตรงเนี้ย หลักการเดียวกับ volume เลย เซนเซอร์ตัวนี้ก็จะมีไฟแช่มาบวกนะครับแต่ไฟไม่ใช่สิบสองโวลต์นะมันจะเป็นไฟ ห้าโวลต์นะครับไฟห้าโวลต์นะครับไฟห้าโวลต์มาแช่ที่เซนเซอร์นะครับอยู่เส้นหนึ่งนะผมไม่รู้ว่ามีสามเส้นบนกลางล่างไงผมเดี๋ยวไว้วันหลังผมมีโอกาสผมจะอ่ามาไล่สายให้ดูว่าสีอะไรเป็นยังไงแล้วก็ ใช้แค่มิเตอร์ตรวจเช็คก็ได้นะไม่ต้องใช้ด็อกเตอร์ก็ได้นะ แล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้จะมีอยู่สามเส้นครับเส้นบนกลางล่างอ่ะก็ มันจะมีกาวอยู่เส้นหนึ่งอะเลยกาวเส้นหนึ่งหลักๆเลยนะครับกาวแล้วก็อีกสองอีกสองเส้นจะเป็นขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ ไอขาเข้าอะจะมาห้าโวลต์นะครับส่วนขาออกอะขาออกคือออกยังไงครับออกออก ออกในที่นี้หมายถึงออกโดยที่การเราบิดอ่าคันเร่งนะครับถ้าเราบิดคันเร่งนะครับน้อยหนึ่งมันก็จะออกไปน้อยหนึ่งครับอ่าขาออกครับ ถ้าเราบิดคันเร่งครึ่งหนึ่งมันก็จะอ่าครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ ไฟมาห้าโวลต์อย่างเงี้ยเราบิดคันเร่งไปครึ่งหนึ่งไฟก็จะจ่ายไปครึ่งหนึ่งครับถ้าเราเปิดคันเร่งสุดเลยนะครับไฟก็จะจ่ายไปหมดเลยครับก็เหมือนวาล์วเปิดปิดอ่าไฟระบบไฟเหมือนวาล์วเปิดปิดน้ำมันเลยเปิดเปิดเยอะก็ไหลไปเยอะนะครับก็พูดง่ายๆมันมีไฟห้าโวลต์เนี่ยมันรออยู่นะครับรอไปแล้วถ้าเราบิดคันเร่งเยอะเท่าไหร่ไฟก็จะไหลไปเท่านั้นครับบิดเยอะก็วนเยอะบิดน้อยก็วนน้อยถ้าไม่บิดเลยวนก็ต้องไม่มานะครับถ้าไม่บิดเลยวนมาแสดงว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับไม่งั้นอ่าคันเร่งค้างแน่นอนครับเพราะว่าเหมือนคันเร่งค้างแน่นอนเพราะว่ายังไม่ได้บิดคันเร่งเงี้ยและเซ็นเซอร์อะไฟมันผ่านมาได้ไงเพราะฉะนั้นคันเร่งต้องค้างนะถ้าว่าอยู่ดีๆอย่างเงี้ยไฟมาเกินนะขาออกอ่ะเราทั้งที่เราไม่ได้บิดคันเร่งครับ ก็เป็นอาการเสียส่วนหนึ่งคร่าวๆครับเพราะถ้าเป็น TPS เซนเซอร์นะคือ อ่าจุดหนึ่งครับในของรถมอเตอร์ไซค์หัวฉีดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอาละครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมานำเสนอนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ